ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ อุ้มจะมาสอนวิธีการเพิ่มไลค์ IG ค่ะ การเพิ่มไลค์ IG นะคะทำง่ายมากๆเลย เนื่องจากขั้นตอนการทำเขานะคะ ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อน แล้วก็ไม่ใช้รหัสผ่านในการทำด้วยค่ะ เขาใช้แค่ลิงก์ IG ในการทำเนาะ ซึ่งก่อนที่เราจะทำปั๊มไลค์นะคะ กฎเหล็กเลยก็คืออย่าลืมไปตั้งค่า IG ของตนเองนะคะ ให้เป็นสาธารณะนั่นเองค่ะ เพราะถ้าไม่ตั้งให้เป็นสาธารณะนะคะทำไปแล้วยอดจะไม่ขึ้นเนาะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็ต้องรู้ไว้ก่อนนะคะ เอาละค่ะ ส่วนขั้นตอนจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามได้จากในคลิปนี้กันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ไปกดเพิ่มเพื่อนกันก่อนนะคะ เข้าโปรแกรม LINE ค่ะ แล้วก็พิมพ์ ID LINE ตามด้านซ้ายมือเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะใช้บริการปั๊มรูปภาพ IG บัญชีคนต่างชาติค่ะ ซึ่งทางร้านจะมี 2 แบบเนาะ เป็นแบบคนไทยกับ 2 เป็นแบบต่างชาตินะคะ และนี่ก็คือราคาค่ะเพื่อนๆ เริ่มต้นที่ 100 ไลค์นะคะ ไปจนถึง 50,000 เลยค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็จะลองซื้อ 100 ไลค์ค่ะ พอเราเลือกโปรแกรมเสร็จแล้วนะคะ แอดมินก็จะส่งรูปภาพนี้มาให้นะคะ เป็นรูปภาพ QR code ให้เรานะคะนำภาพนี้ไปสแกนจ่ายเงินได้เลยค่ะ พอเราจ่ายเงินเสร็จนะคะ ให้เราส่งลิงก์ IG เนาะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะไปสอนวิธีการคัดลอกลิงก์นะคะ เริ่มแรกเลยก็เข้า IG ก่อนค่ะ เลือกมา 1 รูปนะคะ แล้วก็กดตามลูกศรได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะนำลิงก์ที่ได้ส่งแอดมินแบบในแชทนี้เลยค่ะ ก่อนเริ่มทำการปั๊มไลค์นะคะ ยอดเก่าของเรามาอยู่ที่0ไลค์แอดมินเนี่ยเขาก็จะสรุปยอดเก่าให้เราดูด้วยนะคะ ระหว่างรอยอดนะคะ ให้เพื่อนๆ refresh หน้าจอแบบนี้ได้เลยค่ะ ยอดเริ่มของเราเป็น0นะคะ รอไม่นานนะคะ ตอนนี้ยอดทยอยขึ้นเป็น 93 ไลค์แล้วค่ะ ระหว่างที่ยอดกำลังทยอยขึ้นนะคะ ก็จะมี noti แจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ ยอดไลค์ IG ก็ขึ้นครบแล้วนะคะ ตามจำนวนที่เราซื้อนะคะ 100 ไลค์ค่ะ เราสามารถดู noti ได้ด้วยนะคะ ว่าใครบ้างนะคะที่มาไลค์รูปภาพเราแบบนี้นะคะเพื่อนๆพอยอดขึ้นครบนะคะ แอดมินก็จะส่งงานให้เราแบบนี้ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นการ recheck ยอดนะคะ ว่าโอเคยอดครบแล้วนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่มไลค์ IG ก็เห็นแล้วนะคะว่าได้ยอดจริงแบบไม่ตกตาเลยเนาะซึ่งขั้นตอนการทำเขานะคะก็ง่ายมากๆเลยอย่างที่อุ้มเคลมไปเลยใช่ไหมล่ะคะซึ่งตรงนี้นะคะเพื่อนๆหากใครที่เคยไปทำร้านอื่นมา แล้วผิดหวังนะคะ แบบได้ยอดไม่จริงถูกโกงนะคะ ยอดลดอุ้มขอแนะนำร้านนี้เลยค่ะ แอดไปที่ LINE @followmk ได้เลยนะคะ ซึ่งร้านนี้นะคะเขาเปิดให้บริการทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงค่ะเพื่อนๆเขามีแอดมินนะคะคอย support คอยให้บริการตลอดเวลาเลยค่ะ ซึ่งตรงนี้เป็นอะไรที่อุ้มประทับใจมากๆนะคะ เพราะว่าทักไปตอนไหนเนี่ยก็จะมีคนให้ความช่วยเหลือตลอดเลยค่ะเพื่อนๆ และแน่นอนค่ะว่าร้านนี้เนี่ยเขาใช้ระบบดีนะคะ ระบบพรีเมียมในการทำงานให้กับเรา ดังนั้นนะคะก็ไว้ใจได้เลยว่างานที่เราได้นะคะ เป็นงานที่มีคุณภาพมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ